สวัสดีค่ะ เจอกับนัทแม่ค้าไทยบ้านอีกแล้วนะคะ วันนี้นัทนำเสนอเมนู ต้มยำเห็ดนางฟ้าใส่ใบกระเจี๊ยบนะคะ นี่นัทใช้เห็ดนางฟ้าภูฐานค่ะ แล้วก็ใบกระเจี๊ยบค่ะ นี่เป็นเครื่องต้มยำทั่วไปนะคะ มะเขือเทศค่ะ ตะไคร้ใบมะกรูด หอมหัวแดงพริกค่ะ ปรุงรสด้วย เกลือน้ำปลากับรสดีนะคะ หลังจากต้มน้ำให้เดือดแล้วนะคะ ก็ใส่เครื่องต้มยำลงไปเลยจ้า ใบกระเจี๊ยบค่ะ อันนี้ใช้ตะไคร้นะคะ มัดสักหน่อยเพื่อที่สะดวกในการตักออกนะคะ ใบกระเจี๊ยบนี่จะไม่ค่อยเปรี้ยวมากนะคะ จะให้ความเปรี้ยวแบบนุ่มนวล ใช้เยอะได้ค่ะ ปรุงรสด้วยเกลือค่ะ รสดีจ้า และก็น้ำปลานะคะ ใส่เห็ดลงไปเลยค่ะ จากเป็นเห็ดนะคะ ไม่ต้องรอน้ำเดือดอีกรอบก็ได้ค่ะ ใส่ลงไปเลย ไม่ใช่ปลา ก็จะไม่มีกลิ่นคาวค่ะ ปิดฝารอเห็ดสุกจ้า พอเห็ดสุกก็ตักชิมรสค่ะ อันนี้ขาดแต่เค็มค่ะ เปรี้ยวแล้ว เพิ่มความหอมด้วยชีฝรั่งสักเล็กน้อยนะคะ ไม่มีก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ค่ะ แต่แต่ว่าถ้ามีก็จะช่วยเรื่องความหอมมากยิ่งขึ้นค่ะ เสร็จแล้วจ้า ต้มยำเห็ดใบกระเจี๊ยบนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ